LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน ทะยานสู่ซีรีส์วายมาแรงยอดรับชมสูงสุดอันดับ 1 ฮิตติดลมบนโกยกระแสความปัง LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน ทะยานสู่ซีรีส์วายมาแรงยอดรับชมสูงสุดอันดับ 1 บนแอป iQIYI iQIYI พร้อมครองเทรนด์ X อันดับ 2 ประเทศไทย เรียกว่ายิ่งออกอากาศยิ่งสร้างปรากฏการณ์อย่างต่อเนื่องกับซีรีส์วายไทยแนวโรแมนติกคอมเมดี้กระแสแรง LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน ที่นำแสดงโดยสองนักแสดงหน้าใหม่เสน่ห์เหนือล้น แอลมอนภูมิสุวรรณ และโปรเกรสภาสวิทย์ ที่ในตอนล่าสุดกระแสแรงเกินต้าน คอมเมนต์ทะลักโซเชียลจนทะยานสู่ซีรีส์วายมาแรงยอดรับชมสูงสุดอันดับ 1 แอป iQIYI iQIYI อีกทั้งยังส่งผลให้เครื่องหมายสี่เหลี่ยม LoveSick 2024 EP 2 ติดเทรนด์ X อันดับ 2 ประเทศไทย ถือเป็นซีรีส์วายไทยที่เข้าไปครองใจและเป็นที่ชื่นชมจากแฟนๆ อย่างล้นหลาม โดยในตอนต่อไปเนื้อเรื่องกำลังเข้มข้น เมื่อปุณรับบทโดยแอลมอนภูมิสุวรรณหลังเกิดเหตุการณ์เผลอจูบ โน่ รับบทโดยโปรเกรสภาสวิทย์ปุณก็แทบจะหายไปจากชีวิตโน่จนทำให้โน่ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แม้ว่าโน่จะพยายามเข้าไปพูดคุยกับปุณเท่าไหร่ แต่ก็ถูกหลบหน้าจนต้อง ตัดสินใจบุกไปเคลียร์ถึงบ้านที่บ้านทั้งคู่ได้พูดคุยเปิดใจกันปุณยอมรับว่าอยากมีโน่แต่เป็นไปไม่ได้ เพราะยังมีเอม รับบทโดยบิวบุษยา อยู่ทั้งคู่ตัดสินใจใช้เวลาร่วมกันเป็นครั้งสุดท้ายที่บางแสน เพื่อบอกลาความสัมพันธ์ที่เกินเพื่อนอย่างเป็นทางการ และตัดสินใจกลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน บอกเล่าเรื่องราวของเด็กมัธยมปลายใน โรงเรียนชายล้วนฟรายเดย์คอลเลจโน รับบทโดยโปรเกรสภาสวิทย์ ประธานชมรมดนตรีสากลโดนตัดงบ ชมรมจนเกลี้ยงทำให้โน่ต้องวิ่งไปหาความช่วยเหลือจากปุณภูมิพัฒน์รับบทโดยแอลมอนภูมิสุวรรณเลขาสภานักเรียนสุดหล่อ ซึ่งปุณก็เต็มใจช่วยโน่แต่มีเงื่อนไขว่า โน่มาเป็นแฟนผมสิ เรื่องราววุ่นวายจึงตามมารับชม LoveSick 2024 ชุลมุนกางเกงน้ำเงิน ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงคืนดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut บนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้น สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก iQIYI VIP Premium รับชมคอนเทนต์แบบขั้นสุดด้วยภาพคมชัดแบบ 4K ชัดทะลุจอ พร้อมด้วยระบบเสียงแบบ Dolby Atmos เสมือนดูในโรงภาพยนตร์สามารถแชร์ให้ครอบครัวเพื่อนคนรู้ใจได้ถึง 4 อุปกรณ์ แบบไม่มีสะดุดและสามารถดาวน์โหลดเพื่อดูแบบออฟไลน์ไม่มีโฆษณาคั่น เดือนแรกเพียง 79 บาท เดือนต่อไปราคา 199 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านอุปกรณ์เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั้งสมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตได้ใน App Store และ Google Play กดดาวน์โหลดฟรีอัปเดต และติดตามความเคลื่อนไหวสาระบันเทิงยอดนิยมแห่งเอเชียได้ทาง Facebook แฟนเพจ IG iQIYI Thailand Twitter @iQIYI Thailand YouTube iQIYI Thailand